ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เวสสุวรรณล่ากาศจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กล่าวถึงโครงการนำขยะมารีไซเคิลขยะพลาสติกนำมาทำถนนที่จังหวัดกระบี่บริเวณชายหาดอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ว่าโครงการนำขยะพลาสติกมารีไซเคิลเป็นบล็อกทางเท้าทำถนนในประเทศไทยได้เริ่มทำมาประมาณเก้าปีแล้วสำหรับสาเหตุที่ได้เริ่มทำที่จังหวัดกระบี่เนื่องมาจากจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวมีเสียงตอบรับและมีความร่วมมือในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดีจึงได้ร่วมกับทางอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่จัดอบรมให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานและหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า ห้าสิบ คนเพื่อเริ่มโครงการทำเป็นถนนเลียบชายหาดระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรเป็นถนนที่ทำมาจากขยะที่ยาวที่สุดในประเทศไทยและเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของโลกที่นำเอาพลาสติกมาทำถนนเพื่อเป็นการลดปัญหาขยะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สี่สิบห้า วันคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปัจจุบันพบว่าในแหล่งท่องเที่ยวเมืองใหญ่จะมีปัญหาขยะเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวิธีทำและส่วนผสมในการนำขยะมารีไซเคิลจะนำขยะพลาสติกที่ยืดหยุ่นได้เช่นถุงขยะแก้วพลาสติกช้อนแก้วประเภท พี พี หรือ พี อี นำมาผสมกับทรายโดยใช้ความร้อนและใส่ขยะลงไปอัดให้แน่นโดยอัตราส่วนในการผสมจะต่างกันระหว่างบล็อกตัวหนอนและการทำถนนถ้าทำถนนในพื้นที่หนึ่งตารางเมตรจะใช้ขยะพลาสติกจำนวนหนึ่งกิโลกรัมในหนึ่งกิโลเมตรสามารถกำจัดขยะได้ถึงหนึ่งในสามตันส่วนบล็อกหนึ่งก้อนใช้ขยะพลาสติกหนึ่งกิโลกรัมทรายสามกิโลกรัมแล้วนำมาผสมกันใช้ความร้อนในการเผาหรือคั่วทรายให้ร้อนแล้วใส่ขยะพลาสติกลงไปแล้วอัดให้แน่นใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็สามารถใช้ได้เลยส่วนความทนทานของบล็อกอาจจะน้อยกว่าคอนกรีตอยู่บ้างแต่ก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดีแต่ถ้านำมาทำถนนสามารถทำให้แข็งแรงมีเสถียรภาพทนทานกว่าถึงสามเท่าของมาตรฐานถนนทั่วไปและสามารถประหยัดค่าซ่อมบำรุงต่อปีได้เป็นอย่างมากอีกด้วย
ถนนเมื่อก่อนอาจารย์ใช้อ่าขยะพลาสติกถุงถุงพลาสติกเนี่ยมาผสมหนึ่งตารางเมตรอ่ะอาจารย์ใช้ขยะถุงพลาสติกประมาณหนึ่งกิโลสำหรับถนนยางมะตอยนะแต่ถ้าเป็นบล็อกปูถนนน่ะหนึ่งหนึ่งตารางเมตรของอาจารย์อาจารย์ใช้ขยะพลาสติกอยู่ประมาณสี่สิบกิโล ก็ค่อนข้างเยอะมาก แต่บล็อกมันทำได้ช้า ถนนมันทำได้ไวหนึ่งกิโลเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณวันถึงสองวันมันมันกำจัดได้ประมาณเกือบเป็นสามตันละเนี่ยประมาณนี้แต่บล็อกเนี่ยค่อยๆทำแต่บล็อกเนี่ยชาวบ้านกลับชอบอย่างอย่างที่ที่เห็นเห็นข้างหลังอาจารย์เนี่ยคือทางอุทยานเขาเขาชอบเขาเห็นว่าเฮ้ยเขาจับต้องได้ถนนเนี่ยมันต้องตั้งงบประมาณต้องอ่าทำหลายๆกระบวนการก็ค่อนข้างจับต้องยากแต่บล็อกเนี่ยอย่างอย่างที่เห็นเนี่ย อ่าอุทยานหรือชาวบ้านให้ให้ความร่วมมือแล้วก็ชอบเพราะว่าเขาสร้างอาชีพได้จากขยะพลาสติกจากอะไรต่างๆที่ที่เขามีอยู่ตรงเนี้ยเอาไปทำให้มันมันเกิดประโยชน์ได้แล้วอ่าส่วนผสมของเมื่อกี้พูดถึงอ่า ถนนไปแล้วนะบล็อก บล็อกหนึ่งก้อนของอาจารย์ใช้ขยะพลาสติกหนึ่งกิโล อืม เยอะเหมือนกันถุงพลาสติกหนึ่งกิโลถ้าบล็อกของเรา อ่าหนึ่งตารางเมตรใช้อยู่สี่สิบก้อนก็ใช้ขยะถุงพลาสติกอยู่สี่สิบ สี่สิบกิโลสัดส่วนของมันก็ง่ายๆมากหนึ่งก้อนก็ใช้ขยะหนึ่งกิโลทราย สามกิโล ผสมกันง่ายๆนะครับโดยขั้นตอนก็คือเรา คีย์หลักมันคือความร้อนนะครับเราใช้ความร้อนในการเผาทรายนะครับในการคั่วทรายให้มันร้อนแล้วใส่ขยะพลาสติกลงไป mix ผสมกันแล้วก็อัดให้มันแน่นพอพออัดให้มันแน่นเสร็จปุ๊บก็ แกะออกมาก็ใช้งานได้เลยเป็นรองเท้า แต่เนื่องจากด้วยด้วย ด้วยด้วยความเป็นรองเท้าของเขาอ่ะ
เราท่องเที่ยวดัง ๆ แบบว่าตอนคึกคักนะครับ
อือฮึ
ที่ถ้าแบบนี้แล้วติดให้ฝรั่งรู้ว่ามาจากพลาสติก
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเขาซื้อกลับบ้านหมดอ่ะ
อืม
เพราะว่าที่เขาพาไปงานตลาดมันอาจจะคนละกลุ่ม ถ้าเรามองที่คนที่เขาอาจจะไม่ไม่อยากจะอย่างเช่นบริษัทที่เขาอยากซื้อไปบริจาค
อืม ชอบ
อย่างเงี้ยผมว่า ใช่เลยอ่ะ ใช่ครับ
อ่าเราก็เลยผลิตเป็นแบรนด์
ใช่ฝรั่งมาอย่างเงี้ยครับเขา พอเขามาใส่แล้วเขาเขาภูมิใจที่จะโชว์
ให้ให้ชาวบ้านทำแล้วทำให้มันเป็นสีสัน ต่างๆแล้วแล้วแต่ว่าเราออกแบบลวดลายออกแบบสีของเราเอง
นี่นี่ถูกแมวมาที่
เขาเขาอ่าคัดแยกมาแล้วก็ต้องเอามาย่อยไอ้ตัวเนี้ยเอามาย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาแทน แต่จริงๆถ้าจะให้ดีอะนะฮะมันต้องมาอยู่ด้าน ด้านหลัง
อ๋อ
แล้วก็ไอ้หลุดอีกรอบแต่พอผมไปทำให้ผู้บริหารดูเขาบอกมันไม่เห็นเลยว่ามันมันดูไม่ออกว่ามีขยะพลาสติก
อ๋อ อืม ถูกต้อง ๆ ๆ
อันนี้มีขยะเนี่ยไม่ชอบเขาอยากให้เอามาโผล่มาตรงนี้ พอโผล่มาตรงนี้ก็จะมีบางคนบอกว่าถ้ามันหลุดยังไม่มีใครเชื่อเลย เนี่ยบล็อกผีเสื้อเนี่ยบอกมีขยะ อย่างนี้ดีกว่าเพราะเนี่ยง่ายง่ายอย่างเงี้ยมีเครื่องแค่นี้เอง แล้วก็เอาเอาไปเพ้นทำขายได้เลย ง่ายๆถนนเมื่อก่อน